สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่กินมาม่าฟรีไม่ใช่มาม่าฟรีซื้อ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  ของพ่อเอาสีเหลืองนะ สีเหลืองนะเออดูว่า เขาจะกินมาม่ากัน เดี๋ยวดูนี่ทุกคนมาดูวิวกัน ยังไงคุณลุงมาแล้วเนี่ย นี่ทุกคนมาดูนี่อันนี้คือ ปิ้งงู จุดข้างบนเมื่อกี้เรานั่งอยู่ข้างล่างนู่น เป็นร้านกาแฟของกรมทางหลวงเช่นเดียวกัน อันนี้เป็น เลขเก้านะครับทุกคนสีแดงๆเนี่ย บรรยากาศก็ประมาณเนี้ยจุดชมวิวโค้งปิ้งงู นี่ นี่ก็แบบเมื่อให้คนมานี่ตรงนี้ทางเข้าตรงนี้นี่นี่เห็นไหมไดโนเสาร์ตรงนี้ฮะอันนี้เข้าไปนี่ประมาณ ร้อยกว่าเมตรก็เป็นน้ำตกคำหอมอยู่ใกล้ๆเลย นี่ ปิ้งงูปิ้งรักตรงนี้ นะกำลังกินมาม่ากัน ตรงเนี้ยกาแฟทางหลวงฟรีนะครับมีบริจุดบริการประชาชนด้วยนี่ฮะ ตรงนี้กินกาแฟฟรีด้วย ชงเอง มีกาแฟแบบให้เราชงเองแล้วก็มีน้ำร้อนให้ นี่ครับมีน้ำร้อนตรงนี้นะอันนี้หมวดทางหลวงคำหอมนะครับ และจุดพักรถได้ มีต้นไม้ต้นอะไรให้เราถ่ายรูปน่ารักดี บรรยากาศดีนะนี่ ทุกคนดูนี่มี ชิงช้าตรงนี้ด้วยโอ้ นี่ครับ นั่งตรงชิงช้างนี้ได้นี่ ว้าวชิงช้างนี่เลย อุ้ย <laughs> นี่ฮะชิงช้าโห เนี่ยชิงช้านั่งได้ได้ ทุกคนดู บรรยากาศดี อีกจุดหนึ่ง บนโค้งปิ้งงูเนี่ยฮะตรงนี้แถวนี้ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวบรรยากาศให้ทุกคนนี่ มีจุดเช็คอินด้วย ปิ้งงูปิ้งรักเป็นจุดเช็คอิน หมวดทางหลวงคำหอมครับนี่อันนี้จุด ที่คนชอบมาถ่าย บรรยากาศมีต้นซากุระ เยอะเลย เด็กๆอยู่โน่น <laughs> กินมาม่ากันนะครับกินขนมกินมาม่ากัน นี่ บรรยากาศดีนี่ฮะทุกคนดู นี่น้ำตกคำหอมอยู่ตรงนี้เข้าไปประมาณร้อยเมตร ดูดิฮะ ว้าวดูดิ อากาศดีไหมครับร่มรื่นอากาศกำลังดี ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอยู่อันนี้มี ภูภูพานโฟโต้เนาะเขาก็จะถ่ายรูปรถที่วิ่งขึ้นวิ่งลง เหมือนกับเวลาคนไปเที่ยวภูทับเบิกอะครับ นี่คันแดงมาแล้ว เนี่ยเขาก็จะถ่ายนี่เห็นไหมเห็นไหมมุมนี้เห็นไหมเห็นไหมกำลังถ่ายนี่ ไปเดินทางปลอดภัย ทางนู้น ขึ้นไปยันเทือกเขาภูพานนะครับ อากาศดี ตรงนู้นยังเห็นเห็นไหมฮะขาวๆหลังขาวๆนู้นพระราชวัง พระราชวังใหม่ อ่า อีกจุดหนึ่งของโค้งปิ้งงูนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างอีกพักหนึ่ง ขับรถมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรขึ้นมาข้างบนหน่อย แต่อยู่จุดเดียวกัน นะครับ บรรยากาศดีเห็นไหมร่มรื่นดี ร่มรื่นดีเนี่ยต้นซากุระ อืมดูดิเด็กๆอยู่นู่น เด็กๆอยู่นู่นอยู่ตรงไหนแล้ว ตรงไหนกันแล้วเนาะกำลังกิน มาม่า นั่งนั่งไหนอ่าตรงนั้นก็ได้ไป กำลังต้มมาม่าตรงนี้ก็น่ารักเลย ชิงช้าม้าหมุน เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ชิลดี ลมเย็นด้วยอากาศดี อากาศดีมาก เนี่ยเก็บบรรยากาศให้คนได้ชมครับหมวดทางหลวงคำหอม หมวดทางหลวงคำหอมนะครับอยู่ตรงโค้งปิ้งงูนะครับ ตรงนี้มีกาแฟฟรีถ้าอยากได้บรรยากาศซื้อกินก็ตรงนู้นตรงที่เรานั่ง คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นหมวดทางหลวงเช่นเดียวกันน่าจะเป็นร้านของหมวดทางหลวง ไปแล้วเนี่ย โอเคครับ น้องทิว กินมาม่าแล้วน่ะ อร่อยไหม กินยัง ทำอะไรกัน
มาม่า
ฮะ โอ้ยดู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  รสอะไรเนี่ย
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
น้ำข้น
พี่แปลรสอะไรอ่ะ
กลายเป็นรสต้มยำกุ้ง
หืม โอ้ยกินชมวิวเลยเหรอพี่ทิว
ใช่กินชมวิว
เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยป๊าดกินชมวิวไปเลย
พระโถจมมาแล้วรถหมูสับ
ดูดิ กินชมวิวกินชมวิว กินชมวิวดีๆเลย เนี่ยพ่อนั่งนี้ หมูสับกินชมวิว กินมาม่าชมวิว มันมาม่าไม่อร่อยหรอก มันอยู่ที่วิวใช่ไหม ฮะ มันอยู่ที่วิวใช่ไหม อยู่ที่วิวไหม
ใช่ใช่
ดูดิโอ้นี่พี่ไป อืมดูกินชมวิวด้วยเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
นี่ไง
นี่นี่ ขอโทษ ขอโทษกินชมวิวด้วยนี่รถสิบล้อลงไปแล้วนุ่น
มาแล้ว
อืมดู ดูทุกคน
บีบแต่ให้อะ
โอ้เร็วมากเร็วมาก
ไอ้รอบนึงไหมล่ะ
ดูเร็วมากไปแล้วโค้งอีกนะไปถึงตรงนู้นโค้งอีกนะครับโค้งซ้ายนะ รถตู้มาแล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้วอ่ะไป ไปแล้วทุกคนโน่ ว้าวกำลังขึ้นมาอีกสามสี่คันมีมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่ก็นะ Hello Hello ไอ้เปิ้ลกินรสอะไร
ที่อยากที่
คุกสุกี้ทะเล อาร์ตวิวดี นั่งกินตรงนี้ก็ชมวิวข้างหลังเป็นต้นซากุระนะ อากาศดีมากทุกคนดู อากาศดีมากนี่ สวยงามสวยงาม ทุกคนดูวิวด้านหน้านี่นั่งกินแล้วก็ชมบรรยากาศแบบนี้เลย รถขึ้นรถลงช่วงนี้รถเยอะ รถเยอะช่วงนี้ เดี๋ยวฮะรถเยอะมาก นี่กินบรรยากาศนี้ อ้าวโอเคครับ กินยาวๆกินยาวๆ แซ่บๆฟังเพลงเพราะๆ
โอ้ยเผ็ดอยู่
เต้นให้มันหายเผ็ด ไปเร็ว เที่ยว เร็วพี่เที่ยว
อ้าวมีแต่ทำนองเหรอ
เออเที่ยวเร็วโยกโยกลุกขึ้น ไปเร็ว
เอ้ยแบบน้ำด้วยเออขอกินได้ได้ไหม ที่แบบใหม่แล้วแหละ
เร็ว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 
จบแล้วกู